องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ในชื่องานมหกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน วันเยาวชน
มั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางนะครับ ท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับ ท่านประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปาง
สุนทร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง กระผมนายธนวันต์ ถาแก้ว
งานเนื่องด้วยในวันเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะคะ ภายใต้แนว
2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน
ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะคะ
สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปาง ท่านสามารถเข้าไปดูไลฟ์